อะไร
ฮอดแล้วมสเมืองป่าพี่น้องเอ้ย
นี่คือทางเข้านะครับ ประตู
มสเมืองปา ผู้สาวเมืองปาไปใช่เบิดปะ
รายงานตัว
ดู รายงานตัวได้เด้อ
นี่คือ
นี่คือขยะ ที่เขาไม่ได้ไปทิ่มนะฮะ โอ้มันบรรยากาศครึกครื้นมากเลยครับ มันมี
ต้นไม้นะ
ต้นไม้
ต้นไม้ต้นเหี้ยอะไรวะ
อุดมสมบูรณ์ฮะ
ต้นไม้
ดูป้ายนะฮะ เดี๋ยวเราเอาป้ายให้ดู
โอ้โห มาตรฐานนะฮะ นี่คือมาตรฐานระดับ สากลเลยนะฮะ
นี่ฮะ อันนี้ป้ายมสเมืองป่า นี่บอกมสเมืองป่า
เดินฟุตบอลจะมีอยู่สองเดิน
โอ้โหมีเดินฟุตบอลใหญ่เว้ย มันจะอยู่ที่ซาอุอาระเบียเลยฮะตอนเนี้ย เจ๋งงามเลย ดูนะฮะ มันจะเป็นธรรมชาติแบบหมอก มาใกล้โพดฮะ
โอเคนะทุกคนตอนนี้
ฮะ
แล้วก็
มาใกล้โพด เขาจีฝ่าไปงานเด้อ มสเมืองปาพี่น้อง โอ้ ที่สำคัญก็คือ มันแบบ มันมีแต่ขี้ฝุ่น <laughs> โอ้ ทางโรตีเขาจะไปบุญนาคาร โอเค ดูนะครับทุกคน เมืองป่า เมืองป่านะฮะ ว้าว เมืองป่า เขียนได้เลย ป่า สระอา ปออีปีปี